สวัสดีค่ะ ครูเฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเดือนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูเฟิร์นกับครูเดือนนะคะจะนำเด็กๆนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสวมใส่ถุงเท้า รองเท้า การถอดรองเท้า และการเก็บรองเท้าเข้าชั้นค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะมาสวมถุงเท้ากันก่อนนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ เตรียมถุงเท้าขึ้นมานะคะ วางในลักษณะที่ง่ายต่อการสวมใส่นะคะ จากนั้นให้เด็กๆล่นถุงเท้าลงไปนะคะ เพื่อที่จะใส่ได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะนำก้มลงไปนะคะ สวมใส่นะคะทำแบบนี้นะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ และลำดับต่อไปนะคะ เราจะสวมรองเท้ากันนะคะ ให้เด็กๆยืนขึ้นนะคะ วางรองเท้าในลักษณะที่หันปลายรองเท้าไปด้านหน้านะคะ ถ้ารองเท้าที่เป็นลักษณะที่ให้เด็กๆสวมนะคะ เด็กๆก็สามารถสวมเข้าไปได้เลยนะคะ โดยเริ่มจากเท้าที่เด็กๆถนัดนะคะสำหรับรองเท้าที่มีตัวล็อกหรือตีนตุ๊กแกนะคะ ให้เด็กๆนั่งลงนะคะ โดยก้าวเท้าไปด้านหน้าข้างหนึ่งนะคะ ตั้งชันเข่าไว้นะคะ เพื่อการทรงตัวที่ดี จากนั้นให้แกะตัวล็อกหรือตีนตุ๊กแกออกนะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการสวมใส่ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆยืนขึ้น และสวมใส่รองเท้าทีละข้างค่ะ เมื่อสวมใส่แล้วนะคะ ให้เด็กๆทำการล็อกตัวล็อกหรือตีนตุ๊กแกกลับไปที่เดิมค่ะทำทั้งสองข้างเลยนะคะ และเด็กๆก็จะได้สวมใส่รองเท้าเสร็จเรียบร้อยออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องการถอดรองเท้ากันนะคะค่ะสำหรับการถอดรองเท้าที่เด็กๆสามารถสวมใส่ได้เลยนะคะ เราจะถอดทีละข้างนะคะ โดยการใช้เท้าข้างหนึ่งนะคะ มาข้างหลังดันตรงส้นรองเท้าไว้แล้วค่อยๆถอดเท้าออกมานะคะทำเช่นกันกับอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ และนี่ก็คือการถอดรองเท้าแบบสวมใส่ค่ะ แต่ถ้ารองเท้าเด็กๆเป็นแบบตัวล็อกหรือที่มีตีนตุ๊กแกติดนะคะ ให้เด็กๆนั่งลงเพื่อทำการถอดรองเท้านะคะ โดยนั่งลงในลักษณะชันเข่าขึ้นข้างหนึ่งนะคะ เพื่อการทรงตัวที่ดี จากนั้นแกะตัวล็อกนะคะ หรือตีนตุ๊กแกออกค่ะ สลับทำทั้งสองข้างเลยนะคะ หลังจากนั้นยืนขึ้นค่ะ เอาเท้าข้างหนึ่งดันรองเท้าข้างหลังไว้และยกเท้าออกเหมือนกันค่ะ เมื่อเด็กๆถอดรองเท้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆนะคะใช้นิ้วนะคะ นิ้วกลางและนิ้วชี้นะคะ เกี่ยวรองเท้านะคะ โดยใช้มือด้านขวานะคะ แล้วเราจะเดินไปเก็บรองเท้าที่ชั้นวางรองเท้ากันค่ะ เมื่อเด็กๆถึงที่ชั้นวางรองเท้าแล้วนะคะ ให้นำรองเท้าของเราโดยให้เด็กๆนะคะ วางรองเท้าในลักษณะหันหน้าเข้าไปหาชั้นนะคะ ให้ส้นรองเท้าวางอยู่ที่ขอบของชั้นพอดีค่ะ ค่ะและที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปนะคะ นั่นก็คือวิธีการใส่ถุงเท้า การสวมใส่รองเท้า การถอดรองเท้า และการเก็บรองเท้าเข้าชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆนะคะได้ฝึกปฏิบัตินะคะทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับการปฏิบัตินี้นะคะ สำหรับวันนี้ครูเฟิร์นกับครูเดือนขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ